สวัสดีครับวันนี้WhereIsSara นะครับในช่วงสาระ Snapshot นะครับผมจะพาไปถ่ายรูปในมุมประมาณนี้ ซึ่งจะไปถ่ายที่ไหนแล้วเดินทางไปยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้WhereIsSara มีคำตอบไปชมกันครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ป้อมสัญจรใจวิงนะครับผมก็เป็นรั้วกำแพงที่พระมหาราชวังเลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับก็เห็นแดดส่องหน้าประมาณนี้ก็คือตอนนี้ตลาดวายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะว่า ช่างภาพไปกันหมดแล้วเพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ย ขึ้นสูงไปแล้วนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยฟ้าเปิดมากๆนะครับอากาศเป็นใจครับ แต่ว่าพระอาทิตย์ ที่ทุกคนต้องตั้งการให้แบบอยู่ตรงหัว เสาชิงช้าเนี่ยนะครับก็แบบว่าไม่ตรงละนะครับแต่ว่ามุมก็ยังสวยอยู่ครับได้บรรยากาศอยู่ดังนั้นเนี่ยก็เช่นเคยครับผมWhereIsSara ในช่วงสาระ Snapshot เรานะครับก็ มาเป็นไกด์ในมุมที่การถ่ายรูปครับฉะนั้นเนี่ยจะได้ภาพได้มุมอะไรเนี่ยก็ ต้องไปลองดูแบบว่าสภาพอากาศแล้วก็ การขึ้นของพระอาทิตย์อะไรเงี้ยมันก็เป็น moment ของมันอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมเราก็ยังมีคลิปที่ถ่ายรูปพระอาทิตย์ขึ้นในมุมแบบ พื้นที่ประมาณนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น มุมวัดราชนัดดานะครับที่แบบ 4PM Bar นะครับตอนนี้ไม่รู้เปลี่ยนชื่อหรือยังนะครับ ก็สามารถดูด้านบนได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนี้นะครับหรือว่าไปถ่ายที่มุมที่โรงแรมดินสอมนนะครับก็แบบสวยเหมือนกันนะครับในช่วงพระอาทิตย์ขึ้นที่ตรงที่เป็นวัดภูเขาทองเนี่ยนะครับมุมวัดภูเขาทองซ้อนกับวัดราชนัดดาซึ่งก็คลิกดูได้ที่ด้านบนได้เหมือนกันนะครับผมก็ทำคลิปไว้แล้วฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับเป็นคลิปที่เป็นแบบว่า จริงๆแล้วก็ไม่ใช่มุมใหม่นะครับก็เห็นช่างภาพหลายคนก็มาถ่ายแล้วนะครับแต่ว่า ก็มันเป็นช่วงที่แบบว่าดูแอป ที่แบบพระอาทิตย์ขึ้นนะครับพระอาทิตย์ก็แบบขึ้นในมุมตรงนี้ที่แบบพอดีหัวกับเสาชิงช้าเนี่ยก็แบบว่าสวยงามนะครับแล้วก็แบบองค์อุ้ย แบบว่าพระอาทิตย์โตมากครับดวงโตมากนะครับก็ขึ้นตรงนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในมุมเนี้ยมันก็ขึ้นตรงแบบตรงๆเนี่ยแบบมาได้2วันแล้วมั้งประมาณ 2-3 วันแต่ว่าสภาพอากาศแล้วฝนตกอะไรเนี่ยมันก็ทำให้ไม่ได้เห็นได้ชัดโดนบังแต่วันนี้นี่คือแบบฟ้าเปิดมากๆแล้วก็พระอาทิตย์นี่แบบดวงใหญ่มากๆสวย ไข่แดงเลยครับแต่ว่าไม่ตรงแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ผมก็ถือว่ามันก็เป็น moment ในการถ่ายรูปที่มันการถ่ายรูปมันก็แบบแล้วแต่คนครับมันก็แต่ผมคือไม่ได้สนใจว่ามันอาจจะตรงหรือไม่ตรงมันก็เป็น moment ที่เราได้ออกมาถ่ายรูปนะครับได้มีความสุขการถ่ายรูปครับประมาณนั้นนะครับในมุมนี้นะครับเราก็อยู่ประมาณนี้ฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นไกด์นะครับในการที่แบบทุกคนที่สนใจในการถ่ายรูปในมุมนี้นะครับก็จะได้เดินทางมาเดี๋ยวผมจะแนะนำที่จอดรถนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปหาของกินช่วงนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามาแต่เช้าก็ก่อนจะกลับก็หาของกินสักหน่อยแต่ตอนนี้ช่างภาพไปกันหมดละเหลือผมคนเดียวนะครับ ขอบอกก่อนนะครับว่ามุมนี้เป็นมุมแบบว่ามุมสาธารณะแล้วก็แบบอยู่ติดพระราชวังด้วยฉะนั้นเนี่ย ก็อย่ากีดขวางทางจราจรการเดินไปเดินมาของผู้คนเพราะว่าตอนเช้าๆมีคนเดินไปทำงานแล้วก็มีคนวิ่งนะครับที่เห็นข่าวๆมาก็คือเขาแบบเขาไม่อนุญาตให้ตั้งกล้องนะครับแต่ว่าใครจะตั้งนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะยังไงหรือเปล่านะก็ใครจะเตรียมขาตั้งกล้องมาก็ได้หรือว่าไม่เตรียมก็ใช้แบบเดิน snap เอาก็ได้นะครับแล้วก็ระยะเลนส์ที่จะต้องใช้นะครับตรงมุมนี้ก็200ขึ้นไปครับ200นี่ยังต้อง crop เลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยแบบ400ก็คงกำลังจะดีนะครับหลังจากตลาดวายนะครับเราก็ได้รูปมาแบบประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:40 กว่าแล้วนะครับคือพระอาทิตย์ไปไกลแล้วครับ 6:40 กว่าคือตอนที่พระอาทิตย์แบบขึ้นประมาณนั้นก็คือประมาณ 6 โมงครับ6 โมงกำลังมาถึงเนี่ยประมาณ6 โมงกำลังดีครับ จริงๆแล้วมาถึงแบบ สักก่อน6 โมงก็ยังดีครับก็แต่ว่าช่วงนี้ไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้ไปนะครับพระอาทิตย์จะเป็นยังไงก็ดูแอป Photopea ก็ได้ครับ กะดูนะครับ การถ่ายรูปเช้านะครับการถ่ายรูปแบบพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยมันจะแป๊บเดียวนั้นแหละนั้นเนี่ยตื่นเวลาเช้ามาตั้งแต่ตี 5แล้วเสียเวลามาแล้วเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยเราต้องไปหาของกินบริเวณนี้ก่อนนะครับแล้วสำหรับท่านที่แบบจะกังวลว่าแล้วมาจะจอดรถที่ไหนยังไงจอดรถถูกต้องหรือเปล่าเดินไกลไหม นะครับผมก็เดี๋ยวผมไปแนะนำที่จอดรถนะครับผมที่อยู่แถวบริเวณเสาชิงช้านะครับเพราะว่าผมเลือกที่จะ จอดรถบริเวณนั้นก็คือว่าโอเคจอดสะดวกก็จะได้ไม่เสียเที่ยวนะครับได้กินข้าวแล้วอาจจะซื้อกลับไปกินที่บ้านด้วย เดี๋ยวไปดูการ เดินทางมาที่นี่กันครับเอาง่ายๆนะครับในการถ่ายรูปที่จุดตรงนี้นะครับผมเพื่อจะถ่ายไปที่มุมตรงนี้เนี่ยมุมตรงนี้ก็อยู่หน้ากระทรวงกลาโหมครับผม ฉะนั้นเนี่ยการที่ใครที่สนใจมาถ่ายรูปนะครับ ก็ ผมก็จอดรถทางเสาชิงช้าแล้วครับผมก็เดินมานะครับเดี๋ยวเราไปดูว่า จอดรถตรงไหนแล้วมีอะไรกินบ้างนะครับ ก็เราเดินมาต่อนะครับเดี๋ยวเราจะก่อนที่เราจะกลับนะครับเดี๋ยวเรา ไปแวะทานของอร่อยนะครับผมบอกเลยว่าถ่ายรูปเนี่ยแป๊บเดียวครับแต่ว่าเรื่องหาของกินนี่ คลิปนี้ ต้องได้กินครับ แล้วก็เป็นข้าวหน้าไก่แบบว่า แบบสูตรที่แบบอยู่มาตั้งแบบ80 ปีแล้วนะครับ ฉะนั้นถ่ายรูปเสร็จแล้วนี่ก็ช่างภาพก็ต้องหิวนะ ก็ต้องมาหาของกินกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวตอนท้ายๆผมจะพาไปดูที่จอดรถนะครับว่าจอดรถที่ไหนนะครับเดินทางยังไง ก็เดินไม่ไกลครับแต่ว่าอยู่ใกล้ของกิน ตอนนี้เราก็เดินมาถึงเนี่ยครับเดินกลับมาถึงสี่กั๊กเสาชิงช้าแล้วนะครับ ก็ถ้าเดินไปตรงนู้นนะครับเดินไปตรงนี้ก็จะแบบว่าไปที่เสาชิงช้าใช่ไหมทีนี้เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้าถนน ตะนาวเลยนะครับไปหาของกินกันต่อ พอเราเดินมาถึงถนนมหันนบนะครับก็จะถึงแบบศาลเจ้าพ่อเสือพอดีเลยก็แบบ เดี๋ยวก็แวะ ไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือไปด้วยเลยเนี่ยก็จะแบบดีเลยนะครับแล้วเราก็เดินเข้าไปหาของกินซึ่งในถนนมหันนบเนี่ยมีร้านอาหารของกินเพียบเลยแต่ช่วงที่เขาเปิดเช้าๆเนี่ยจะมีอยู่ร้านหนึ่งที่เราจะไปกินนะครับเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงร้านแซ่พุ้นแล้วนะครับผมเขาก็เปิดตั้งแต่ 7 โมงถึงบ่าย 3นะ แล้วเราจะมากินข้าวหน้าไก่ร้านแซ่พุ้นนะครับเขาบอกแล้วเห็นไหมครับข้าวหน้าไก่80 ปีนะครับ ดังนั้นเนี่ยเลี้ยงไก่มา80 ปีแล้วนะเพิ่งจะมาเชื่อตอนนี้แหละครับไม่ใช่ละเดี๋ยวเราไป กินข้าวหน้าไก่กันครับ ร้านนี้เขามีทั้งข้าวหน้าไก่ครับบะหมี่หน้าไก่ บะหมี่กรอบหน้าไก่ มีเกี๊ยวหมูแดงนะครับอาหารแบบว่าเยอะนะครับใครอยากกินนี่เปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงบ่าย 3เองนะ พวกอาหารทานเล่นนี่ก็มีเยอะแยะเลย นั้นเนี่ยใครมาถ่ายรูปมุมนี้ครับแนะนำเลยว่ามาแวะทานร้านนี้เนี่ย เพราะว่าร้านนี้นี่เป็นร้านแบบข้าวหน้าไก่80 ปีนะแล้วก็เป็นแบบว่ามิชลิน ปี 2019 2020 แล้วก็ 2021 ด้วยฉะนั้นถ้ามาถ่ายรูปในมุมแถวนี้นะครับก็ไม่ควรพลาดที่จะมาทานร้านนี้นะครับ เดี๋ยวกินอิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูที่จอดรถกันนะครับ จริงๆถนนทั้งเส้นนี้นะครับก็มีแบบว่าของกินเยอะแยะไปหมดอยู่แล้วนะครับก็เลือกเอาก็ได้ครับโอ้มีโจ๊กมี ร้านบางร้านก็ยังไม่เปิดครับยังเพราะมันเช้ามากๆนะครับ แล้วก็บางร้านก็เปิดแล้วเราก็สามารถหากินได้เลยแล้วก็ถ้าใครที่ อยากจะไหว้ เจ้าพ่อเสือนะครับ แล้วก็แวะไปซื้อ สลากหรือลอตเตอรี่ของเราเองประเทศไทยเราเนี่ยนะครับก็แบบแวะซื้อได้เพราะว่าตรงเดินเลยไปตรงเนี้ย ก็เป็นแบบตลาดค้ากองสลากนะครับก็ไปเสี่ยงดวงกันได้นะครับฉะนั้นเนี่ยอุ้ยมาถ่ายรูปมุมนี้นอกจากจะได้รูปแล้วนะครับผมก็ได้ทั้งของกิน นะครับนี่ผม ซื้อกลับบ้านด้วยแล้วใครที่อยากจะเสี่ยงดวงก็แบบได้เลยโอ้ได้ทั้ง สายมูสายกินแล้วก็สายถ่ายภาพเลยครับตอนนี้เรากลับบ้านแล้วครับเดี๋ยวไปที่จอดรถกันนะครับที่จอดรถนะครับก็อยู่บริเวณ เนี่ยครับแยกสี่กั๊กเสาชิงช้านะครับ ก็ขับรถมานะครับเนี่ยครับทางที่จะมุ่งไปที่เสาชิงช้าเนี่ยนะครับเลยเข้ามาแล้วสักนิดหนึ่งนะครับก็ให้ดูครับซ้ายมือเนี่ยครับ ตรง บริเวณร้านสิริพันธ์พาณิชย์เนี่ยนะครับซ้ายมาแล้วเราก็จะเจอที่จอดรถนี่ครับ J Park นะครับผม เราก็ทำการ เลี้ยวซ้ายไปเลยแต่ถนนค่อนข้างจะแคบซะหน่อยนะครับด้านในนี้ก็คือเป็นลานจอดรถแบบว่า ก็จอดได้หลายคันพอสมควรนะครับ อัตราค่าบริการนะครับรถยนต์ชั่วโมงละ30 บาทครับ มอเตอร์ไซค์ชั่วโมงละ10 บาท ก็ยังไงบริเวณลานจอดรถตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุด location ไว้ให้นะครับ ก็สามารถเดินทางเปิด Google Map มาได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่มีคำแนะนำที่จอดรถที่อื่นนะครับยังไงรบกวนคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับเพื่อจะได้เป็นประโยชน์สำหรับคนอื่นๆที่มาถ่ายรูปนะครับผมแล้วก็เช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ถ่ายรูปนะครับผมแล้วอยากรู้ว่ามุมไหนถ่ายรูปที่ไหน หรืออยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับการถ่ายรูปนะครับก็คอมเมนต์มาด้านล่างหรือทักไปที่เพจ Facebook ก็ได้นะครับยังไงช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับสาระ Snapshot แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ